ครับ เอฟ ซี เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม วันนี้เรามาอยู่ที่อู่พี่วิวัฒน์การช่างครับ อยู่ที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ก็เป็นฤกษ์ดียามดีครับ วันนี้ได้เล่มแล้วครับพอดีมาหาเทรลเลอร์ราคาถูกๆไว้ใช้งานเกี่ยวข้าวนาปีปีนี้ครับ ก็ทำสัญญาเรียบร้อยครับ มารับคุณปู่กลับบ้านนะครับนะนี่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาไหว้คุณปู่หน่อยครับ เรื่องงามยามดีมาเอ่อดูรถเทรลเลอร์ครับนะนี่เทรลเลอร์มีอยู่สามคันเลยครับ มีอยู่สามคัน มีของอู่เสี่ยวัดครับตัวนี้ แล้วก็คันที่สองก็ของพ่อตาเสี่ยวัดนะครับ มาคันที่สามเนี่ยนะครับ มาดูคันที่สามคันที่สามนี่เป็นของเสี่ยนุ้ยครับ <laughs> เทรลเลอร์เรียบร้อยแล้วครับ ได้เล่มแล้วนี่นะครับเทรลเลอร์ครับเดี๋ยวเราดูเทรลเลอร์ก่อนก้มหน่อยเทรลเลอร์ตัวนี้นี่เป็นเทรลเลอร์หัวยาวครับ เป็นเทรลเลอร์หัวยาวเอ่อเป็นของอีซูซุเครื่องยนต์ก็ร้อยสี่ห้าครับ เป็นเป็นเทรลเลอร์ใช้งานอยู่ แต่ว่าจอดฤดูการเก็บเกี่ยวก็เจ้าของก็อยากอยากขายนะครับ อยากขายก็เลยมาดู มาดูว่าสภาพรถเป็นยังไงบริเวณรอบรถนะครับ ตัวสะพานตัวเป็นยังไง ตัวนี้เป็นสิบล้อครับสิบล้อสิบล้อแล้วก็ขับเคลื่อนเพลาเดียวนะครับนะก็โอเคครับใช้ได้นะครับ ระบบเหล็กอะไรเราไปตีเลสตีอะไรทำชุดทำสีอะไรใหม่นี่ก็โอเคเลยครับนะ นี่คือเทรลเลอร์คุณปู่ครับล้อก็เดิมๆครับ ยางก็เดิมๆนะครับ ยางเดิมๆพอทำลายแล้วถ้าเราไปแต่งสีอีกก็โอเคเลยครับ สวยนะครับนะนี่คือเทรลเลอร์หัวยาวครับเทรลเลอร์คุณปู่วันนี้ก็มาทำสัญญาทำเรื่องแล้วครับ ได้เล่มเรียบร้อยนะครับนะก็ตามสภาพครับตามสภาพเราทุนน้อยก็ใช้ซอยยางประหยัดนะครับ เพราะว่าต้อง save เงินนะครับ แต่เทรลเลอร์เราไม่ค่อยได้ย้ายไปไหนมากมาย แล้วก็ใช้แบบนี้ก็คุ้มครับคุ้มนะเอาเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆได้ดูภายในนะครับว่าเป็นยังไง นี่ภายในครับก็เดิมๆครับภายใน ภายในเดิมๆครับชุดเกียร์ชุดเบาะเบาะนี่เราสามารถไป ทำใหม่ได้ครับนะ แล้วก็ไปทำ ภายในใหม่ตีใหม่อะไรใหม่หรือว่าจะเปลี่ยนหัวใหม่ก็ได้นะครับตัวนี้ เปลี่ยนหัวใหม่ตี เกียร์ใหม่ตีอะไรใหม่เนี่ยครับนะ อีซูซุครับมีกุญแจพร้อมเลยครับนะ ใส่แบตใส่อะไรไปก็ใช้งานได้ ดีเลยทีเดียวนะครับ นี่ อันนี้ก็เอาไปใช้งานครับใช้งานบ้านบ้านเราร่มดีครับร่ม หลังคาก็ นี่ ผุแล้วครับแต่ว่าข้างบนก็ทำการโป๊ใหม่แล้วนะครับ ส่วนหลังคาตัวนี้ก็ ไม่ได้ใช้อะไรนะครับ ท่อนบนเราก็ โป๊แล้วนะครับนี่ โป๊อย่างสวยงามเลยครับไม่มีน้ำซึมเข้าแน่นอนนะครับตัวนี้ เป็นสีขาวครับนะ เป็นสิบล้อสีขาวครับ นี่ บางโคลนพวกบางโคลนพวก คานนี่ ใหม่เลยครับนะช่วงล่างช่วงอะไรโอเคเลย ล้อ ล้อตัวนี้น่าจะยางเก้าครับ ยางเก้า เป็นล้อสิบล้อครับ เอาไปขัดเงา ตีเลตีอะไรนะสวยๆเลยครับนะ ระบบไฮดรอลิกนี่ใช้ได้เลย ยังใช้ได้อยู่ครับ พวกตัวควบคุมตัวอะไรใช้ได้เลยครับ ตัวนี้นี่ถือว่าโอเคครับจะชัดซีอะไรไม่มีสนิมนะ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ เอาเดี๋ยวเราจะทำการ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับนะ วันนี้ ก้มหน่อย เอาเดี๋ยวจะได้พาคุณปู่กลับบ้านนะครับ <laughs> ก็อาจจะรอเช็คสภาพก่อนนะครับแต่ว่าวันนี้เราถือว่าฤกษ์ดี ก็ไหว้ไหว้ก่อน ไหว้แม่ยานางครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ อยู่ในรถนะครับ ให้ไปอยู่ กับเสี่ยนุ้ยก็ให้ค้ำให้คูณนะครับ อ่ะเลิกดีแล้วครับ มาเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในรถ คุณปู่นี่ เราจนถึงแม่ยานาง ที่ปกปักรักษา ลูกหลานจะได้ ขอให้ท่านไปอยู่ คำอยู่คูณ ขอให้ เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยจะได้มี อุปัทวะอันตรายใดๆกับลูกกับหลานเด้อคุณปู่ ลูกหลานได้มา เอาท่านไปอยู่ด้วยก็ให้ ดูแลรักษาให้ร่ำให้รวย เออต่อไปก็จะได้ มี กิจการเจริญก้าวหน้า นะ ลูกหลานไม่ได้มีอะไรมากเดี๋ยวรอวันต้อนรับกลับบ้านก็อาจจะมีเครื่องเส้นไหว้ ฝากไปถึงอย่างพระแม่ธรณีด้วยเป็นพยาน ดินแข็งเทะ เอา คือ ร่มเย็นอยู่ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขเด้อคุณปู่เด้อ วันนี้ก็ไปอยู่กับเสี่ยนุ้ยแล้วก็ ให้ชุ่มให้ฉ่ำให้ร่มให้เย็น อยู่ตากแดดนานๆแล้วลูกหลานเอาไปอยู่ด้วย เนื้อหนังหาใช่ไหม วนก่อน ก็ถือเสร็จวิธีครับ ก็ได้ สงสัยจะเป็นคันนี้แหละคันแรก <laughs> เดี๋ยวจะได้วิ่งนะครับวิ่งเดี๋ยววัน ให้ช่างเขาดูแลเช็คสภาพอะไรก่อนเดี๋ยวค่อยเอาไปนะ ก็สีขาวครับสวยๆเลยเอาไปล้างหน่อย เอาไปล้างหน่อยไปทำสีใหม่โอ้สวย ครับนะ วันนี้ก็ ไหว้แล้วครับไหว้แล้ว ก็ตัวถังก็สวยครับนะสวยสวยอยู่ยังยังแข็งแรงอยู่ยังไม่ผุ ตัวคัสซีก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับ เทเลอร์คุณปู ตัวนี้นี่สะพานนี่ น่าจะยังใช้ได้อยู่ครับนะ ไฮดรอลิกอะไรก็ยังใช้ได้อยู่ นี่ครับ ได้เล่มแล้วครับได้เล่มแล้ว เดี๋ยวมาดู ตัวควบคุมไฮดรอลิกนะครับตรงนี้ นี่ครับตัวปั๊ม กล่องปั๊มอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคเลยครับ ตัวควบคุมนะครับนะ ตัวควบคุมแม่ปั๊มตัวสะพานนะครับนี่ เหมือนยังใหม่ๆอยู่เลยนะ เติมน้ำมันน่าจะใช้ได้นี่ครับสาย นี่กุญแจ มีกุญแจตรงนี้ฮะ ตรงนี้ครับควบคุมสะพานนะครับ เดี๋ยวเราให้ทีมช่างได้เอาไปเช็ค อีกทีนะครับเช็ค ความเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะได้ลดแล่นใน ท้องทุ่ง ตัวนี้สภาพโอเคอยู่ครับนะบอดี้อะไรสวย สีขาวด้วยนะครับสีขาว ช่างวัดบอกว่ามีคนมาเสนอราคาให้ สูงกว่านี้อยู่นะแต่เพียงแต่ว่าผมขอไปแล้วนะครับ ก็เลยได้ไปใช้งาน ตัวนี้นี่ ราคาสองแสนนะครับ ราคานี่ราคาคนรู้จักนะครับ ราคาสองแสนต้นๆนะครับ ชัดซีได้เลยถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันใช้ได้อยู่ครับ อ่ะยังไงก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ตัวนี้ขับเคลื่อนเพลาเดียวครับ แต่ดูหน้ายางครับหน้ายางดีถือว่า ยังใหม่อยู่ครับนี่ หน้ายางยังไม่สึกนะ ยังดีๆเลย เฉพาะยางนี่ก็ หลายหมื่นกันนะยาง ยางยังใหม่ๆเลย แต่ว่าทำสัญญาไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู ในส่วนของท่อนบนนะครับ นี่ ด้านบนเทเลอร์ครับตัวเทเลอร์ ด้านบนเทเลอร์ประมาณนี้ครับ มีหางปลา มีอะไรพร้อมเสร็จสรรพเลยครับ นี่ ใช้รถเกี่ยวขึ้นสบายเลยครับนี่ รับน้ำหนักสบายๆแมคโครร้อยยี่นี่ขึ้นสบายเหมือนกันนะครับตัวนี้ ผมว่าโอเคครับ น่าจะไม่ผิดหวังนะครับนะน่าจะไม่ผิดหวัง แต่ว่ายังไม่ได้สตาร์ทดูครับเพราะว่าแบต แบตเตอรี่ยังไม่ได้ใส่นะครับ ยังไม่ได้ใส่แบตเตอรี่ โอเคครับยังไงก็ขอจบคลิปนี้ สั้นๆนะครับ การทำสัญญา รถเทรลเลอร์คันใหม่ของผมนะครับ จะเอาไปใช้งาน ขนรถย้ายรถเกี่ยวครับ เทรลเลอร์เดิมที่ขายไปแล้ว คุณปู่ ด้านบนนี่ทำใหม่ครับโป้ใหม่แล้ว ไม่มีรั่วครับไม่มีรั่ว บังลมบังฝนได้นะครับ ตัวนี้ก็ของเสียวัดครับสองคันเนี่ย โอเคครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอย่าลืมก็กดติดตาม ที่ช่อง YouTube กันด้วยนะครับนะกดติดตามกด Subscribe กันด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ อัปเดตข้อมูลให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับในวันนี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี อีกครั้งนะครับขอบคุณทุกท่าน ที่ให้กำลังใจ ทีมงานเรานะครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับ